ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนไปดูกันเลยครับสำหรับเมนูในวันนี้ก็คือกะเพราไก่ไข่ดาวพิเศษครับ2ถ้วยครับสำหรับลูกค้าสั่งครับ ลูกค้าท่านนี้บอกว่าเอารสชาติเข้มข้นครับเผ็ดได้ครับ แล้วก็เอาไข่ดาวไม่สุกด้วย กะเพราไก่ไข่ดาวพิเศษที่ครัวเตยหอม หน้าตาน่าทานแค่ไหนไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนเตรียมไก่ของเราไว้รอได้เลยครับ จะสับหรือว่าจะหั่นก็ได้ครับ น้ำหนักประมาณ 200 กรัมครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่พริกผัดกะเพราลงไปผัดได้เลยครับ ผมใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ วันนี้ผมใส่ถั่วฝักยาวด้วยครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวและแดงเพื่อเพิ่มสีสันครับ ประมาณครึ่งเม็ดครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ แล้วแต่ชิ้นไก่ที่เราหั่นด้วยครับ ว่าจะเล็กหรือว่าจะใหญ่แค่ไหน เสร็จแล้วเราไปเริ่มปรุงกันได้เลยครับ อันดับแรกครับ ซอสหอยนางรมครับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลกับผงนัวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ และซีอิ๊วดำครับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปได้เลยครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยสักเล็กน้อยครับ อันดับสุดท้ายครับใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆเปิดไฟแรงได้เลยครับ ใช้เวลาผัดประมาณ 1 นาทีเป็นอันว่าใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับผม ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวที่ครัวเตยหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เราไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เมนูนี้ทำได้ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม